วอร์มก่อนเดินก่อนลูกปะ เดินสักรอบ อย่าลืมนะอย่าลืมนะลูกหนีบนะหนีบ หนีบพร้อมกับเตือน ขาประมาณนี้ลูกได้ละ
จริงๆรวมดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิด ถ้าเกิดเดี๋ยวน้องมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ มันน้องต้องได้ control เนาะเพราะว่าน้องเริ่มเริ่มขึ้น control แล้ว ผมเพราะว่าน้องน้องนโมอ่ะยกตัวอะไรได้ละแล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มให้น้องขึ้นเริ่มเริ่มให้ขึ้น control แล้วไงครับ ผมก็กลัวว่า เวลามีม้าเสร็จปุ๊บ
ถ้าพร้อมลูกบีบเลยแล้วสั่งพอดเลย ดีลูกตบคอด้วย ไปลูกเตะไปเรื่อย บังคับม้าไป บังคับม้าด้วย เบิ้ลอานทีหนึ่ง เบิ้ลอานทีหนึ่ง อย่าให้ม้าหยุดนะลูก เบิ้ลอานทีหนึ่งลูก เบิ้ลอานอีกที ดีนั่นแหละ นั่นแหละลูก ประมาณนี้ดีมาก ไปเรื่อยลูกอย่าให้หยุด ขาผิดเบิ้ลอาน เบิ้ลอานลูก เบิ้ลอานทีหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้ลูกดีมาก ถ้าม้าเบาบางลูกจะหยุดก็ลูกเตือนนะเห็นไหม เตือนลูกดี นั่นแหละ ต่อไปจะฝึก sitting trot นะเนี่ย นั่งแล้วเอนหลังนิดนึงลูก นั่งลงไป เอนหลังนิดนึง นั่นแหละ
เอ็นอีกเอ็นอีกครับเนย่า
อีก อีกหน่อยลูก
อีกเออ
เออประมาณนี้ลูกไปเลยไปเลยลูก
ไปล็อกขาตั้ง
นั่นแหละ ให้นั่งให้ติด นั่งให้ติดอย่างนั้นแหละลูก นั่งให้ติดประมาณนั้น ประมาณนั้น
ถ้าตูดถ้าตูดหนูกระเด้งขึ้นอ่ะหนูเอ็นหลังลงไปเลยค่ะ
มืออย่าดึงลูก มือพอเป็นหลังลูก มือ
คลายสาย
คลายให้มันนิดนึง อ่า เอ็นอีกนิดนึงลูกแล้วก็คลายมือ
เอ็นค่ะเออเอ็นไว้
นั่นแหละ นั่นแหละคือการนั่ง sitting ต่อไปมันจะ canter ได้ ไปนั่งไปเรื่อยๆลูก เอ็นอีกนิดนึงลูก อ่า ประมาณนี้ อีกหน่อยนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง แต่ไม่ดึงม้า มือสัมพันธ์
ยกตัวค่ะ
มือสัมพันธ์
ยกตัวเร็ว เราจะยกเออเราจะให้น้องนั่งอยู่ประมาณหนึ่งสองถึงสามรอบไม่เกินนั้นนะคุณพ่อเพราะว่าน้ำหนักมันจะลงไปกระแทกหลังม้า
อ๋อ เออ เออ
แล้วก็ค่อยให้น้องก็สามรอบครับ สำหรับที่น้องยืนโคนนี่นะครับคุณพ่อ
อ๋อ ยืนยืนเลยใช่ไหม
ยืนโคนจับ forward นะครับ
ยืนตอนนี้เลยเนาะ
ก็คือสลับปุ๊บแล้วก็ทอดไอ้วิ่ง trot ยกตัวสองสามรอบแล้วก็สลับมายืนโคนจับ forward ประมาณสองสามรอบแล้วก็กลับมาวิ่ง
เน็ต
trot แล้วก็ลงไป sitting แล้วก็พักม้าเนี่ยครับสลับไปเรื่อยๆครับ
อืม อันนี้ยืนได้ไหม ยืนเลย
ไล่สายเข้าไปเนย่า
ยืน ไล่สายเข้าไปลูก
ไล่สายสั้นๆไล่สายสั้นเร็ว
ลูกไล่สายสั้น ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจ
อ่าเนย่าหยุดก่อนค่ะช้าลง
อ่ะสั่งม้าหยุดลูก ตบคอลูก ตบคอชม
โอเค โอเคเนย่า